ดียว ไหนอะ นกผมอยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย ฝูงไหนวะ อ๋อฝูงนี้โอเค
สาวนี่ลูกสาวสาวมา เร็วลงมาเร็วนี่ทางนี้มา เร็ว มามา สาวมา
อยู่เปล่า แยกแล้วเหรอ นี่ไอ้กรกับไอ้แป๊ด นี่
เอาเร็ว พ่อมันท่องทางนี้ทางนี้
โอ้ระวังนกธรรมชาตินะ
โอ้ยเนี่ยตัวนกอย่างเงี้ยไล่นกอย่างดีเลย
ใช่ แม่งตัวไล่เลยเนี่ย เฮ้ยอีกสองตัวอยู่ไหนวะ ดูไว้นะดูไว้นะ มาเร็ว
นี่
ไอ้กรมากกว่า
เหรอนี่
มีอาหรือไอ้กร
มีอานี่นู่นนี่ของใครอยู่นู่นตัวนึง
ครับครับ น่าจะของผมแหละ โอ้โหเล่นลมเล่นลมไม่แค่ ไก่นี่ไก่แป๊ดหรือคุราปิก้าไม่รู้
พี่ไปมองคู่ไหนเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้เมีย มาเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามาคุราปิก้ามาเร็ว คุราปิก้ามาเร็วมามามา
เมียมาเร็ว
ลงยังลงยัง อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว
เมียมาเร็ว มาเลยเร็ว
1 ต่อ 54
ไอ้วิกเตอร์อะ มาเร็วไอ้เมีย ไอ้ชี้พอมันบินปุ๊บพอเขามาตามมานี่เร็ว มาเลย มาเร็ว
เรียกนกเรียกนกทีไรกูคิดว่าจะมีเรื่องทุกทีเลย
1 ต่อ 100ครับผม